นี่เป็นต้นสาระครับต้นลังอ่ะคือต้นลังแหละสาระคือต้นลังแต่ว่าลังเนี่ยมันเป็นลังที่มี ไม่ใช่มีลูกใหญ่เป็นดอกเหลืองๆครับแล้วก็พระพุทธเจ้าปรินิพพานก็อยู่หลังนาง ลังอย่างนี้นะครับเป็นศิลปะเป็นต้นไม้ที่ ดอกใหญ่ๆนั่นไม่ใช่ครับเพราะว่ามันจะ มันยังรู้เลย <laughs> สาระ
ต้นนี้เหรอ
เนี่ยครับ เศรษฐีนะครับเนี่ย ขายที่ให้วัดไทยเนี่ย20 กว่าล้าน เศรษฐี
เศรษฐีกุสินารา
ในกุสินาราเนี่ยเป็นไม่ได้
เอาค่ะ
จริงๆคือตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ตรงนี้นะครับที่ปรินิพพานจะอยู่ อยู่ด้านในเนี่ยครับ อยู่ด้านในเนี่ย ตรงนู้นจะเป็นสถูปที่พระอานนท์ไปโศกเศร้าเสียใจครับ เพราะว่าพระองค์นั้น คือหลับพระเนตรไปแล้วเนี่ย ก็ ลืมตาขึ้นมาไม่เห็นพระอานนท์ ว่าอานนท์ไปไหนอานนท์ไปไหน พระอานนท์นี่เป็นพระที่น่าสงสารครับเป็นสหชาติพระพุทธเจ้าเป็นสหชาติพระพุทธเจ้าเป็นที่เขาเรียกว่า เกิดวันเดียวกันแล้วก็อายุเท่าเดียวกันแล้วก็เป็นสหชาติเป็นผู้ที่ดูแลคล้ายๆว่าไปไหนมาไหนก็พระอานนท์นะครับ และพระอานนท์ก็เป็นพุทธอุปถากที่ ได้พร5ประการนะครับเวลาไปแสดงธรรมที่ใดมาจะต้องมาแสดงธรรมให้พระอานนท์ฟังเพราะว่าพระอานนท์จะได้จดจำ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคือพระอานนท์นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพระอานนท์ท่านก็ได้ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ประทับตรงนั้นด้านในเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ ลืมพระเนตรตาลืมพระเนตรมาก็ไม่เห็นพระอานนท์ก็ บอกว่าอานนท์ไปไหน บอกเรียกอานนท์ไป โศกเศร้าอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็บอกให้เรียกพระอานนท์มา ก็พระอานนท์มาก็อานนท์ท่านจะโศกเศร้าเสียใจไปเลย หลังจากที่เราปรินิพพานแล้วนี่ท่านก็จะ สำเร็จอรหันต์สำเร็จคุณธรรมชั้นสูง พระอานนท์เนี่ยสำเร็จอรหันต์ก็คือวันที่สังขายนาก็คือ3 เดือนนะครับเป็นพระที่น่าสงสารแล้วก็ พระนิพพานบนอากาศนะครับเพราะว่าเขาท่านกลัว พระญาติแย่ง อาธิกันนะครับแต่นั้นตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปรินิพพานที่อยู่ด้านใน แล้วก็หลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วก็ยกพระสรีระไปบูชาตรงนั้นนะครับตรงด้านนอกนั้นนะครับเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ต้องเป็นต้นสาระนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาเขาก็มาสร้างสถูป เก็บพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็ ในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชก็ได้ มา บูรณะ ที่ตรงนี้ เนี่ยเป็นที่ วางพุทธศิลาของพระพุทธเจ้าครับเวลาเพราะว่าตรงนี้มันจะมีต้นไม้อยู่ครับเอามาตรงนี้ สรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะห่อด้วยผ้าขาว500ชั้นนะครับแล้วก็ปิดด้วยเหล็กทึบ นะครับแล้วก็ เวลาที่เขาเรียกว่าจะยกไปเนี่ยเขาจะยกไปทางทิศเหนือเนี่ยแต่ว่าเทวดาไม่ยอมให้ยกไปทาง ทิศใต้จะให้เทวดาให้ไปทางทิศเหนือเพื่อจะได้ประชาชนจะได้บูชาสักการะครับ บริเวณนี้ก็จะมีพระเจ้าประสงค์มีเศรษฐีคหบดีประชาชนก็เข้ามาไม่ได้ครับ ฉะนั้นเวลาที่จะต้องยกไปเพื่อให้ประชาชนได้บูชาสักการะนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็พระสงฆ์ก็ไม่หนีไปไหนครับหลังจากพระเจ้าปรินิพพานก็พากันอยู่ก็เลยเป็นวัดเป็นอะไรขึ้นมา แล้วก็หลังจากที่ เขานำพระบรมสารีริกธาตุมาเจ้ามัลละกุสินาราก็มาสร้างสถูปเก็บพระบรมสารีริกธาตุไปหนึ่งใน8เมืองกุสินาราแต่ว่าเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ห่างไป20 กิโลก็คือเมืองปาวา นะครับที่บ้านของนายจุนทะก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ ให้เราได้มารู้มาเห็นครับ นี่เห็นไหมเขาก็มาบูชามา ปฏิบัติ กราบไหว้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ อัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่พัก รู้ยังต้นสาระ ถ่ายรูปไปไว้ คนนี้ทำอะไร <laughs> คนนี้ไม่ทำอะไร <laughs> ยามเหรอ ยามก็ห้า
हाँ जाम गुरु जी भुल्ला हो गया ना।
<laughs>
Before same monk.
มัน
मालूम है
แล้ว
गुरु जी पहचानना। हाँ, होली यहाँ गेट पर झगड़ा होना हो गया। हाँ,
เอามาตรงนี้มาถ่ายรูปตรงนี้มา
होली क्या गुरु जी?